ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดอืม ออกออกออกเท่ากับบวกมาศูนย์เกียรติศูนย์เกียรติตรง
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
ไหนยังไงอาจารย์โชค
นี่แต่ว่าของมันอยู่ในในนี้
อ๋อ
นี่มันลึกสามเมตรนี่
ครับ
ลึกสามเมตร
ลึกสาม
มันเป็นของจารึกของโบราณอันเป็นอย่างนี้นี่ นี่อย่างนี้นี่
อืม
อืม
อย่างนี้มันเป็นอย่างนี้
อืม
เป็นอย่างนี้มันก็มีภาษาขอมอีก มีภาษาขอมแบบก็พูดอะไรของโบราณมันแบบ
นึกว่ามันมันเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นอย่างนี้เลย
สี่เหลี่ยม อ๋อ
มันแท่งเลยอ่ะ
อืม
มันแบน
อืม
แต่ตรงกลางตรงกลางมันจะกลมเหมือนยายว่าใช่ไหม
นี่นี่ ใช่มันจะเป็นกลมๆหน่อย
ใช่ใช่งั้น
มันเป็นของโบราณแต่ว่า
ยายฝันเห็นบ่ยายเคยฝันบ่
ไม่ไม่ใช่เห็นไม่ไม่ใช่ฝันเห็นแต่เห็นกับตา
อ๋อยายเคยเห็นกับตาด้วย
เห็นกับตาพ่อตอนแรกพ่อตอนนั้นยายยังเล็กๆอยู่
ครับ
พ่อแกก็แกขุด
อืม
พ่อแกขุดขุดไปสมัยแต่ก่อนตรงนี้มันเป็นบ่อ
โอ้
มันเป็นบ่อบ่อกับน้ำใสชาวบ้านก็มาใช้มาอาบอยู่ในนี้แหละสมัยแต่ก่อน
อืม ครับ
ทีนี้ พ่อก็เสีย
อืม
แล้วยายก็โตไปยายก็ไปกรุงเทพ
ครับ
แล้วกลับมาก็มีแฟนมาก็มาอยู่ในบ้านนี้มาอยู่นี่แหละ
ครับ
นี่ก็ พ่อเขาบอกแฟนนะเขาบอกว่าแม่ดินมันกบแล้วดินมันกบแล้วพ่อขุดนะเขาบอกอย่างนี้พ่อขุดนะเออถ้าพ่อจะขุดก็ขุดไป
อืม อืม
เขาก็อยากจะรู้เขาอยากจะเห็นเขาว่าอย่างนี้ผมเป็นเขยที่นี่นะเขาบอกอย่างนี้
อืม
พอแกขุดขุดไปขุดขุดไปแกก็เจอ เจอจริงๆแหละเจอเขาก็มันทุ่มหนึ่งแล้วเนาะอุตส่าห์ขุดนะ แม่แม่ แม่มาดูสิพ่อเห็นแล้วเขาว่าอย่างนี้พ่อเห็นแล้วพ่อเห็นอะไร ก็ลงมาดูลงมาดูก็เอามือลูบเอามือลูบ
รูปตรงนี้อ๋อครับ
จ้า เอามือลูบ ลูบเสร็จแล้วอู้พ่อตอนนี้มันมืดแล้วพ่ออย่าเอาเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้พี่น้องเขามาช่วย
ครับ
พอตกกลางคืนฝนตกมาน้ำท่วมเลย
ท่วมตรงนี้เลย
ท่วมตรงนี้เลย
อืมแล้วก็ไม่ได้ขุดต่อ
เราไม่ได้ขุดเลยทีก็เอาดินมากลบนี่สิบหกรถนี่
โอ้
แต่
ทับไปอีก
อืมกบทับไปอีกแต่ก่อนนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้นี่สระนี่สระอยู่ตรงนี้
อือ
สระอยู่ช่วงนี้
ครับ
นู่นนู่นนู่น เนี่ยตรงนี้ตรงนี้มานี่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้เป็น
อืม
ดินตะลิงก็เคยผูกเปผูกอะไรให้หลานนอนตรงนี้
อ๋อ
แต่นี่สระอยู่ตรงนี้นี่
สระอยู่แถวนี้
จ้าอยู่แถวนี้ ก็นั่นน่ะบ้านอาตะโกขโมยนะ อาตะโกขโมยอยู่มันอยู่ข้างๆมันอยู่ริม
ครับ บ้านตะกกขโมยคืออะไร
ตะโกขโมยอย่าอย่าแก้ไข เด็กนะ
อ๋อ
โอ้หลายปีอยู่เลย
ยาแก้ไข้เด็ก
หลายปีแล้ว
ครับ
ไม่มันไม่ใช่
ของมันอยู่เป็นปีแล้ว หลายปีอยู่
หลายปีตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อน่ะ
ใช่เขาอยู่หลายปีเลย
อืม ยายกี่ปีแล้วตอนนี้
เจ็ดสิบสามแล้ว
เจ็ดสิบสามพ่อของยายอีก
พ่อนะ พ่อแกขุดและแกพ่อแกเสียอายุสี่สิบปี
อ๋อ
อายุแกสี่สิบปีพ่อแกเสีย
ครับ
แล้วมาต่อมาแม่อายุห้าสิบแม่ก็เสียและที่ดินตรงนี้แม่ก็ตกทอดมรดกตกทอดให้ยาย
อืม อืม เป็นที่บรรพบุรุษ
ที่บรรพบุรุษ
อ๋อ
นี่ถ้าว่า
อาจารย์โชคสัมผัสอะไรได้บ้าง
ถ้าว่าอยู่ตรงนั้น
ครับ
เรียกอยู่ตรงนี้ก็ได้ถ้าว่าเราจุดธูปตรงนี้ก็ได้นะ
จ้ะ
มันจะเลื่อนออกเลยนะ
จ้ะ
มันจะเลื่อนอยู่ตรงนี้เลย
ดูดูพูดนี้ขนลุกเลย
ยายขนลุกเลย
จริงๆเพราะมันอยู่ตรงนั้นแต่ว่าเราเราจุดธูปตรงนี้มันจะเลื่อนอยู่ตรงนี้เลยนะนี่
ขนลุก อืมเจ๊
อืม
เพราะว่ามัน มันจะเลื่อนอยู่ตรงนี้เลยนะ
จ้ะจ้ะ
ถ้าว่าจุดธูปจุดปากตรงตรงนี้เลยนี่ มันจะขึ้นเห็นทีละนิดทีละนิดทีละนิด
จ้ะ จ้ะ
จะขึ้นเห็นทีละนิดว่า
อืม จะโผล่ขึ้นมาเลย
แต่ว่า ผมปั๊บเห็นปั๊บห้ามไม่บอกใครยายต้องขุดคนเดียว
จ้ะ
ห้ามไม่บอกลูกหลานบอกไม่ได้
อืม
เพราะได้เพราะยายมีบุญ
แต่เราก็อดเออจุดธูปขออัญเชิญเขา
ใช่อันเชิญทีละนิดทีละให้เขาขึ้นมา
จ้ะ จ้ะ
ขึ้นมาปั๊บยายต้องหาเสียมแล้วจุด
อืม
ขุดเดี๋ยวจะมาเอาไว้ไว้บ้านเลย
อืม
ไม่ต้องบอกใครยายก็ขุดอยู่คนเดียวนั่นแหละ
อืม
จ้ะจ้ะ
ถ้าว่าไปบอกปั๊บมันจะมันถอยลงเลย
มันจะเคลื่อน
ก็ก็ใช่ในสงสัยเนี่ยคิดถึงแต่ตอนแรกก็อยู่ตรงนี้เนาะ
อืม ครับ
เลื่อนไปนู่น
มันเลื่อนไปเรื่อยๆยาย
มันเลื่อนเลยของนี้มันเลื่อนเลย
อืม อืม
เหมือนกับมีชีวิต
ก็เขาอาจารย์อาจารย์ที่บ้านนู่นเขาบอกว่า
ครับ อืม อืม
เขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าถ้ายายทำถ้ายายปฏิบัติดี
ครับ
ใช่
เขาจะขึ้นมาเองเขาว่า
อืม
ขึ้น
อย่างนี้เขาจะขึ้นมาเองแต่พ่อเนี่ยแกเป็นอย่างนี้เดี๋ยวตกใจ
อืม
เดี๋ยวก็ตกใจเพชรเอิญเพชรเอิญล่ะพ่อ
อืม
นั่นแหละครับว่า
อาจารย์โชคมีได้เลขได้เบอร์ไหมเขียนตรงนี้
ไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่ได้สัมผัสว่าสัมผัส
เอาสัมผัสหน่อยมาสัมผัสเลข
สัมผัส สัมผัสของโบราณ
เออสัมผัสของโบราณมีตัวเลขให้ไหมทางของโบราณนี่ นั่งสัมผัสให้หน่อย อ่ะ จะมีเลขไหมเอายายมามานั่งสัมผัสด้วยกันกับอาจารย์โชค เผื่อได้เลขได้เบอร์เนาะ
ยายก็ให้ลูกให้ให้โชคให้ลาภลูกเต่าเถอะลูกเต่า
เออให้โชคให้ลาภลูกเต้าลูกหลานนะ
ลำบากเหลือเกินขาหักกันสองสามรอบแล้ว
ครับ อืม เดี๋ยวอาจารย์โชคจะสัมผัสได้เลขอะไร เมื่อบอกลูกบอกหลาน สัมผัสได้ตัวไหนก็บอกลูกบอกหลานนะ อืม เดี๋ยวอาจารย์
ศูนย์เจ็ด
ฮะ
แต่สองตัวศูนย์เจ็ด
ได้แค่สองตัวใช่ไหมอาจารย์โชค ยายเขียน
มันเลื่อนอยู่ตรงนี้แล้ว
จ้ะ
มาอยู่ตรงนี้ละยายเขียน
เลื่อนอยู่นี้
ศูนย์เจ็ด ไม้เท้าไม้เท้านี่
โอ้ผมไม่เอา
โอ้นี่ยายจะเขียนให้แล้วทีนี้นะเอ่ะ
นี่มันเลื่อนอยู่ตรงนี้แล้ว
ศูนย์
มันเลื่อนอยู่ตรงนี้แล้ว
ศูนย์ เจ็ดอืม ยายเขียนให้แล้ว เอาไปซื้อเอา
มันเลื่อนแล้ว
สาธุสาธุสา
นี่เลื่อน
ให้โชค
ธุ
อยู่ตรงนี้แล้วนี่
ให้ลาภลูกด้วยเถอะ
ขอให้ลูกหลานถูกด้วยเถินเอา ยายนี่เด้อ
จ้า
เขียนให้แล้วอืม ศูนย์เจ็ดโอ้เลขจิตก็งามเนาะ ศูนย์เจ็ด ยายสิซื้อบ่ศูนย์เจ็ด
ก็ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องเสี่ยงดวงเลย <laughs> จ้ะต้องเสี่ยงดวงดู
ต้องเสียงดวง ลองเอาไปซื้อดูเนาะ
จ้ะเคลื่อนจากนู่นมานี่
ใช่อยู่ตรงนี้นี่
เคลื่อนมาแล้ว
จ้ะ
ได้เลขสัมผัสได้เลขศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด
แต่ว่าอยู่ลึกเหมือนเดิมเหมือนที่บอกไป
ลึก จ้ะ
สามเมตร
ศูนย์เจ็ดเด้อ
เนี่ยตรงตรงนี้ที่เก่านะคะ
ที่ฮะ
ใช่
ตรงนี้เป็นที่เก่า
ที่โบราณ
ที่โบราณที่เก่า
ยายปักไว้เลย
ที่พ่อเห็นตรงนี้ที่พ่อเห็น
ครับ
พ่อแกก็ไปนานแล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่จน ตั้งแต่ยายอายุไม่ถึงสิบขวบมั้ง
นี่ถ้าว่า ขุดไปนี่เจอเลยได้นี่
จ้ะ
เจอเลยอาจารย์โชค
ขุดไปเจอเลยแหละ
ขอคนยังยัง
นี่มัน
อืม
มันเลื่อนอยู่ตรงนี้อยู่
เลื่อนมาแล้ว
ขอให้ท่านขึ้นมาเอง
เลื่อนอยู่ตรงนี้
ขอให้ท่านขึ้นเองดีกว่าให้โผล่ขึ้นมาเอง
ตามใจขอให้ท่านมาถ้าถ้าลูกมีบุญถ้าหากว่าลูก
สาธุ
ช้างมีบุญก็ขอให้ท่านขึ้นมา ให้ลูกได้บูชา
สาธุ สาธุสาธุ
สาธุ ลูกก็จนเหลือเกินเป็นหนี้ธนาคารก็ตั้งห้าแสนยังไงยังไงก็ขอให้ช่วยลูก
อืม ก็ขอให้ศูนย์เจ็ดนี่แหละเนาะยายเนาะศูนย์
จ้า
ศูนย์ เจ็ดอืม ออกออกออกเท่ากับบวกมาศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดตรงนี้เนาะยายเนาะ
จ้า
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
ขอให้ออกเด้อศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ด้วยขอให้ออกขอให้ออกอ่ะนี่
สาธุขอให้สมประกอบกับหลวง
สาธุสุสุ
หลวงพ่อ
อืม
ท่านอาจารย์ด้วยเถอะสาธุ
สาธุสาธุไป
สัมผัสปั๊บเขาเลื่อนเลยนะเหมือนแบบว่าเขามี
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ